พามาชมเอื้องคำกิ่วกอใหญ่นะครับผมออกดอกสวยสะพรั่งมาก ออกดอกหมดเลยครับเนี่ยโคตรสวยเลยครับผมเอื้องคำกิ่วนะ คำกิ่วกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผม ไม้รากอากาศ กอแบบมหึมามาก แบบนี้เลย กำลังออกดอกสวยเลยครับ สวยมากๆนี่ครับ ดอกออกเต็มสะพรั่งไปหมดเลยนะครับผมเอามาเกาะกับตอไม้แบบนี้ครับผมที่บ้านง่ายๆเลย เลี้ยงแบบง่ายๆเลยต้นกอใหญ่เนาะเกาะชันแล้วกลัวเขาล้มผมก็เกาะแบบนี้ ดอกแบบมหึมาโคตรๆครับ เห็นดอกแล้วรู้สึกสะใจ ดู ดอกของเอื้องคำกิ่วนะ ดอกหอมครับ เนี่ยผมเอามาเกาะเอากาบมะพร้าวรองแบบเนี้ย แล้วก็เกาะแล้วก็ยอดใหม่เขาก็แตกปีหน้ายิ่งจะกอใหญ่กว่านี้อีกยอดใหม่เขาแตกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเขาหาแสงเองทั้งหมด สวยมากๆครับผม เวลาออกดอกเนาะนี่แหละกล้วยไม้ป่าเวลาเขาออกดอกเขาจะทิ้งใบทั้งหมดเลยแบบนี้อีกสักประมาณ สามสี่ วันนี้ยิ่งจะบานเต็มสวยผมถ่ายมาให้ชมอีกเนาะสำหรับเอื้องคำกิ่ว กล้วยไม้ป่าแท้มีแบบกิโลขายนะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อย สี่กิโล สองพัน ส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะสำหรับเอื้องคำกิ่ว สนใจทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องคำกิ่วกอใหญ่ๆกำลังแทงดอกแบบนี้เลยมี มีเป็นกิโลแบบกิโลก็มีหนึ่งกิโลแปดร้อย สี่กิโล สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับรับชมคลิปอ่ะถัดมาตรงนี้ผมเกาะตัวนี้ไว้ เหลืองจันทร์ ผมเกาะเหลืองจันทร์ไว้ออกดอก เห็นไหมครับเหลืองจันทบูรณ์ไม้ป่าแท้ <coughs> กำลังแทงยอดใหม่เต็มไปหมดเลยฮะเหลืองจันทร์ อันข้างบนเป็นกอตาดำ เกาะไว้ ผมเกาะไว้กับเสาปูนแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับผมแบบนี้ก็คือเขาก็อยู่เหมือนกัน สำหรับกล้วยไม้ป่าเขาจะเลี้ยงง่ายเรื่องเหลืองจันทร์ เหลืองจันทร์สวยครับผมตัวนี้เหลืองจันทร์ปลอด ข้างบนนี้จะเป็นเหลืองจันทบูรณ์อันนี้ผมเกาะไว้ชมดอกเองเป็นไม้ป่าแท้มาครับ แล้วเขากำลังแทงช่อใหม่ แทงดอกใหม่ ใครสนใจกล้วยไม้ป่านานาชนิดนะครับผมดอกหอมนะที่กำลังออกดอกเลยทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือทักผมไปที่เพจบาบูสินค้าเกษตรได้เลยนะครับกำลังแทงยอดใหม่เห็นไหม นี่ก็ออกดอกสวยเหลืองจันทร์เหลืองจันตาดำตัวนี้ นะ โอเคครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมถ่ายคลิปให้ดูสั้นๆว่าผมเกาะไว้แบบนี้แล้วเขาก็ได้เห็นดอกไม่ต้องเลี้ยงอะไรมากไม่ค่อยรดน้ำด้วยครับ ผมไม่ค่อยรดน้ำด้วยปล่อย ก็แตกของเขาเองโดยธรรมชาติเนี่ยร่มลำไรกับเสาปูนแบบนี้เลยที่แท้งน้ำแบบนี้ โอเคครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับเอาไปเกาะต้นไม้ก็ได้นะใครอยากได้ทักมาเลยนะครับ